สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้า ในวันที่ฝนตกรอคอยมานาน นี่แหละหญ้าของเราที่ตัดใหม่เพิ่งเกิดนะคะ บ่ฮอดเลยหัวเข่าดอกค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ตัวนี้เพิ่งตัดเสร็จของสาวน้อยเหลือแค่นี้นะคะ ตัดอีกประมาณ 2 วันสาวน้อยก็ร่อยหรอแล้ว วันนี้แม่ควาญมาทำความสะอาด ดีใจที่ฝนตก เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ โอ้ย <laughs> เหลือตายแล้วแม่ ถ้ามาบ่อยๆ นานๆ จะมา นี่เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่ฝนโปรยเปลวมา ปุ่นเหลืออีกเดือน 5 เด้อค่ะแม่ หน้าแล้งยังไม่หมดเด้อค่ะแม่ เหลืออยู่ 2 เดือน สู้ๆ เข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้น้องด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะแม่ เป็นอาหารออนไลน์ทุกวัน วันละ 20 ตะกร้า แวะเข้ามาได้นะคะ สมทบทุนเป็นค่าอาหารให้น้อง เป็นต้นสับปะรดหญ้าใบข้าวค่ะ วันนี้บรรยากาศดีๆ ค่ะ คุณแม่จ๋า เจอกันที่ไร่หน้านะคะ แม่จ๋า วันนี้ก็เอาไร่นี้ สวัสดีค่ะ ยามมื้อเช้าค่ะ